คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ผมเชื่อว่าใครหลายคนคงจะรู้อยู่แล้วว่า ห้าจุดสอง นี้มันมีเทพปะทะมังกร และผมก็ได้ข่าวมาว่าไอ้สองตัวละครนี้คนรอกดเยอะ แต่สำหรับคนใดที่มีความคิดอยู่ในใจ เฮ้ย มันกดได้แค่หนึ่งทองว่ะแถมคือยังไม่มีทั้งคู่ เราจะเลือกใครดีวะ คุณลองฟังคลิปนี้แล้วคุณอาจจะตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นครับ
โปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดจัดหนักบนเว็บเท่านั้น มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกช็อปไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Mobile The Ragnarok Zenless Zone Zero Honkai Star Rail Genshin Impact และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไปจัดกันเลยที่ Richman Shop เท่านั้น
ก่อนอื่นใดไม่ว่าจะเป็นคุณปู่หรือพี่นิวสองตัวละครนี้ผมเชื่อว่าคุณต้องรู้จักสองคนนี้มาแล้วไม่มากก็น้อย ก็เป็นตัวละครที่ดีตัวละครที่ปังตัวละครที่ดังสักขนาดนั้น แต่ผมขอมาทำความรู้จักมาอธิบายสองตัวละครนี้แบบสั้นๆสักนิดนึงก่อนนะครับ ขอเริ่มต้นกันด้วยคุณปู่จงลี่ตัวละคร limited ห้าดาวเทพหินแห่งภูมิภาคหลี่เย่นี่คือหนึ่งตัวละครที่ครองใจใครหลายคนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมันมีหนึ่งคำนิยามที่นิยามได้สั้นกระทัดรัดและตรงประเด็นไม่มีโล่ใดสุขใจเท่าโล่ปู่ใช่แล้วครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี่คือตัวละครสายเปิดโล่ที่มีประโยชน์มากที่สุดประโยชน์ที่หนึ่งโล่ปู่มันเป็นโล่ธาตุหิน ซึ่งโล่ธาตุหินมันไม่ได้กัน damage ธาตุใดธาตุหนึ่งเป็นพิเศษแต่สามารถกัน damage ได้ทุกธาตุรวมไปถึง damage กายภาพได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประโยชน์ที่สองสืบเนื่องจากข้อที่หนึ่งนอกจากประโยชน์ของโล่ธาตุหินแล้วพื้นฐานโล่ของปู่มันมีความหนาที่มากอยู่แล้ว และโล่ที่มีพื้นฐานหนาขนาดนี้มันเป็นโล่ธาตุหินไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไม content creator หลายคนใช้เป็นจุดยืนในการเปรียบเทียบในด้านความหนาของโล่ของตัวละครใส่โล่ตัวอื่นครับ ประโยชน์ที่สามโล่หนาอย่างเดียวไม่พอ โล่ของปู่ยังมีความสามารถลดต้านทานธาตุแก่ monster รอบตัวลดได้ทุกธาตุแม้กระทั่งต้านทานกายภาพก็สามารถลดได้ ลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงจุดนี้นี่เลยครับทำให้มีทีมรองรับคุณปู่จงลี่เยอะมาก โล่หนาแถมมีลดต้านทานธาตุ ulti ของปู่ยังมี damage และสามารถสาบหินได้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันมันจะมี monster ที่ถูกออกแบบมาให้แก้ทางตัวละครโล่หนาๆมาแล้วก็ตาม ก็ไม่ได้ทำให้คุณปู่จงลี่ของเราตกมาอยู่ tier A หรือ tier B แต่ยังคงอยู่ tier เดิมที่คุณปู่เคยอยู่มาครับ รอบนี้เขามาคู่กันตัวละครที่สองผมขอเรียกสั้นๆว่าพี่นิวนะครับ พี่นิวตัวละคร limited ห้าดาวมังกรน้ำที่อยู่ในร่างมนุษย์ผู้พิพากษาสูงสุดแห่งนครฟองเทน นี่คือตัวละครห้าดาวที่พูดได้เลยว่าเข้าขั้นโกง นี่คือตัวละครหนึ่งตัวที่เปิดโอกาสให้เรา solo Abyss ได้ แต่ในกรณีที่ Abyss ห้องนั้นมันไม่แกล้ง damage ธาตุน้ำนะครับสำหรับพี่นิวนั้นคือตัว damage ธาตุน้ำที่ดีที่สุดเล่นง่าย damage แรงมี heal ติดตัว ซึ่งจากความสามารถที่พี่นิวทำได้ทำให้ตัวละครตัวนี้บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องมีทีม ก็สามารถจัดการกลุ่ม monster หรือ monster ตัวนั้นได้ ง่ายสบายบรือเลยครับบอลอยกเว้น monster ที่ damage ธาตุน้ำมันเสียเปรียบมากๆ อย่างเช่นสลามน้ำนะครับ อย่างไรก็ตามผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าช่องของผมน่ะเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์ จะไม่พยายามพูดถึงตัวละครที่ไม่มีอยู่ใน ไอ ดี ของผมเอง ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมพูดไปมันคือมุมมองของคนที่ไม่มี ถ้าเกิด ไอ ดี ของเราไม่มี สอง ตัวละครนี้อยู่ใน ไอ ดี และเราอยากได้ทั้งสองคนนี้แต่กดได้เพียงแค่หนึ่งทอง เราควรเลือกกดตัวไหนดี นี่คือคำถามตั้งแต่ต้นคลิปที่ผมเกริ่นนำไว้ อันดับแรกเลยนะครับ ผมต้องถามคุณแบบนี้ก่อน คุณชอบตัวไหนเป็นพิเศษ ตัวไหนคุณชอบเป็นพิเศษ คุณกดตัวนั้นครับ เพราะขนาดผมไม่มีทั้งสองตัวละคร ผมก็สามารถผ่านและเก็บรางวัลได้ครบได้ทุกคอนเทนต์ณขนาดนี้ แต่สำหรับใครที่มีตัวเลือกการใช้งานไม่เยอะมาก คุณลองดูใน ไอ ดี ของคุณดูครับว่าคุณขาดอะไร ถ้าเกิดคุณมีตัว damage หลักเยอะ คุณก็สามารถเลือกคุณปู่จงลี่มา support ได้ แต่ถ้าเกิด ไอ ดี ของคุณมีตัว damage หลักเยอะจริง แต่ไม่มีตัวละครสายแบก การเปิดพี่นิวมาเป็นตัวแบกประจำ ไอ ดี มันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับสองตัวละครนี้มันคนละตำแหน่งกัน คุณปู่เด่นด้าน support พี่นิวเด่นด้าน damage หลัก เด่นคนละแบบแบบนี้มันเทียบคุณค่ากันไม่ค่อยได้ครับ แล้วถ้าเกิดเป็นผมผมจะเลือกคนไหน ถ้ามีเพียงแค่สอง choice นี้พี่นิวกับคุณปู่ผมจะขอเลือกพี่นิว ถึงแม้ว่าความหนาของโล่มันจะหนาน้อยกว่าปู่ แต่มันก็มีตัวละครโล่หนาสามารถใช้แทนปู่ได้ครับ ส่วนความสามารถในการลดต้านทานธาตุเราไปหาจากอย่างอื่นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นจากเซต artifact ความสามารถของฟารุซานหรือปฏิกิริยานำไฟฟ้าครับ แต่ตัวละครสายแบกที่เข้าขั้นโกงสักขนาดนี้ผมก็เห็นมีเพียงแค่พี่นิวนี่แหละครับ เล่นก็ง่าย damage ก็แรงมี heal ติดตัว ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเอาสองตัวดีขนาดนี้มาอยู่เป็นตู้ติดกัน ครึ่งแรกก็ตัวใหม่ ครึ่งหลังก็สองตัวดี ในอนาคตก็คือเทพไฟ การที่ตู้กาชามันมาแบบนี้มันอาจจะเป็นแผนการ เป็นแผนการที่วางเอาไว้แยบยลมีเป้าหมายคือการฉีกกระเป๋าเราก็เป็นไปได้เช่นกันครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดมามันคือความคิดส่วนตัว มันคือความเห็นของคนที่ไม่คิดจะมีสองตัวละครนี้อยู่ใน ไอ ดี ผมก็เลยไปทำโพสต์แบบสอบถามลงไปในชุมชนช่อง YouTube ของเรา อยากได้ทั้งคู่แต่กดได้แค่สี่สิบ กดได้แค่หนึ่งทองจะเลือกใครดี ผมได้วางโพสต์นี้ในชุมชนของช่องตำรากอริลล่าหนึ่งวันเต็ม จากคะแนนโหวตที่ปรากฏมติค่อนข้างเป็นเอกฉันท์นะครับ ต้องขอขอบคุณ ห้าร้อยสิบสี่ คะแนนที่เข้ามาตอบแบบสอบถามของทางช่องเรา และใต้แบบสอบถามนี้มันก็มีคอมเมนต์เช่นกัน คือตอนแรกผมมีเป้าหมายว่าคลิปนี้ให้อยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าถึงหก นาที นี่ก็ป่าไป ห้า นาทีกว่าแล้ว ก็เลยตัดช่วงอ่านคอมเมนต์ออกไป แต่อย่างไรก็ตามผมขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมแชร์ประสบการณ์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้มากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงฝนมันแทรกมาอยู่บ้าง หรือผมอาจจะพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมทำเสนอไปช่วงครึ่งหลัง ห้าจุดหนึ่ง ส่วนตู้กาชาเทพปะทะมังกรมันคือครึ่งหลัง ห้าจุดสอง ใครที่มีเป้าหมายเป็น สอง ตัวละครครึ่งหลัง ห้า จุดสอง ถ้าเกิดคุณยังลังเลอยู่และคุณกดได้หนึ่งทองจริงๆ เรายังมีเวลาให้คิดอีกเยอะเลยครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับสำหรับใครคิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ